โอเคนะพี่ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ พวกเรานะครับมาจาก Doctor's Mine
หมอน่ารักคนนี้
เป็นของผมครับ
ของผมครับ
รอกันเลยทีเดียวเดี๋ยวให้แต่คู่แนะนำตัวสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับผมอ่ะเริ่ม
ครับผมมอนเตชินนะครับ รับบทเป็นเปอร์นะครับ
เย้สวัสดีครับ ผมภัควรายุนะครับ รับบทเป็นหมอกันครับ
ครับ สวัสดีครับกันนะครับผมรับบทเป็นไนท์นะครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมอาร์มชัยพัฒน์ครับรับบทเป็นไมค์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมคริสมอนนะครับรับบทเป็นต้นกล้าครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปสุเมธีนะฮะรับบทเป็นตั้มครับ
ได้
พูดถึงวันนี้ที่มาของวันนี้หน่อย
ครับ
เริ่มจากเราได้ค่ะ
ครับ
ที่มาของวันนี้
ใช่
ที่มาของวันนี้ก็คืออยากเชิญแฟนๆทุกคนนะครับผมมาดู
ครับผม
pilot ตัวเต็มของเรานะครับห้า
ครับผม
นาทีกว่าจากที่จริงๆถามว่าดูหลังเราแป๊บหนึ่งแค่วันเดียวเท่านั้นเอง
โอ้โห บอกเลย
รวดเร็วมากนะฮะ
เป็นวันที่พิเศษมากๆ
ใช่ครับใช่อยากให้อืม
ใช่ เป็นวันเปิดตัวของ Full Pilot ของ Doctor's Mine
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเป็นการแนะนำ Doctor's Mine ให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้ด้วยครับผมใช่
ตื่นเต้นไหมที่วันนี้เราจะได้แบบว่า on air ไปพร้อมทั่วโลกเลยแฟนๆ
อุ๊ย
จริงๆผมมาตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือผมยอมรับเลยว่าผมตื่นเต้นมาก
ใช่ครับ
หรือเปล่า
ผมแทบจะนอนไม่หลับดีกว่าครับผมกระสับกระส่ายมากครับผม
ขนาดเลยเหรอฮะ
ยิ่งฉากในห้องน้ำนี่โอ้โห
กระสับกระส่ายนี่คือหมายถึงคู่เราหรือเปล่า
ก็ก็มีสายสับมากครับผมก็เป็นอะไรที่ตื่น
อาจจะเน้นเน้นศัพท์เยอะด้วยนะ
ต้มาก อ่าเฮ้ย
ไม่เป็นคำศัพท์
คำศัพท์
เราเรียนแพทย์ก็ต้องมีคำศัพท์เยอะๆฮะ
ครับผม
แต่เด็ดทุกช็อตนะฮะ เด็ดทุกช็อตเลย
อ๋ออ๋อใช่แหละเฮ้ยขยี้
เอาเป็นว่าใช่ครับคือซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมมันเป็นการรวมกันนะครับผมของเอ่อกาวแอนเกียร์แล้วก็
ครับ
Extern นั่นเองนะครับดังนั้นมันก็จะเป็นเอ่อซีรีส์ที่มีจักรวาลเส้นเรื่องเดียวกันแค่แยกออกมาเป็นแบบว่า
ครับ ใช่
ใช่แขนงเนาะเป็นแขนงใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
ใช่ครับแต่ว่า
แล้วมารวมจบเป็น Doctor's Mine ครับ
ใช่ครับผมแต่แต่ละคู่แต่ละเล่มเนี่ยก็จะมีความเผ็ดร้อนต่างกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็พอเป็น Doctor's Mine เนี่ยแล้วก็มีการแบบว่ามีในส่วนของนี่ด้วยครับผมน้องใหม่เข้ามาครับ
ใช่
อ่าใช่
ฝากตัวครับฝากเนื้อฝากตัว
ใช่ครับน่ารักนะฮะน้องๆสองคนนี้ใช่ครับเป็นใครครับเล่นเล่นเป็นยังไงฮะเล่นเป็นยังไงครับ
ในในเรื่องนะฮะรับบทเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสอง
ครับ
อืม
เป็นเพื่อนของ
ไม่
เราชื่ออะไรนะ
เราอยู่แก๊งเดียวกัน
ต้นกล้า
อ๋อ
ต้นกล้าครับผม
ต้นกล้าในเรื่องแซ่บหรือเปล่าต้นกล้าในเรื่อง
เราเราเรามีเพื่อนแค่คนเดียว
เขาถามว่าแซ่บไหมฮะ
เขาถามว่าแซ่บไหมฮะ ต้นกล้า
ต้นกล้า
เอ่อต้องรอดูฮะต้องรอติดตาม
นะฮะ
สู้สู้คู่กันเราได้เนาะ
เอ่อ
โอ้คู่นี้เขาเผ็ดร้อนเลย
อย่างอย่างเรื่องนี้เห็นว่าเป็นสองนวนิยายเนาะรวมกันมันมีความยากง่ายยังไงบ้างในในฐานะที่พวกเราเป็นนักแสดงด้วย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะแยกเป็นเล่มๆแล้วกัน
อ่า
สำหรับกาวแอนเกียร์ก่อนกันละละกัน
อ่าครับครับคือถ้าในมุมมองของการเกียร์ความความยากของผมเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วค่อนข้างเข้าใจง่ายเนาะเพราะว่าเหมือนกับย้อนกลับไปแบบว่า
ผม อ่ะ ครับ
back to basic จริงๆครับผมมันเลย
ใช่ ครับ
character เนื้อเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจง่าย
ครับผม
ทำอะไรก็แบบคือทุกคนอาจจะเข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะสื่อได้ง่ายครับผมแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับตัวผมก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
character ครับ
ครับ
ใช่เพราะว่าตัวกันเองนะครับหรือว่าจากบทที่เคยเล่นเป็นภูผาอย่างเงี้ยครับพอมาเล่นเป็นพี่ไนท์ปุ๊บก็เลยมีความแบบ คือเขาเรียกว่า across <laughs> แบบว่าแบบชัดเจนเลยนะครับผมแต่ผมมองว่าสิ่งนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากง่ายไปด้วยกันสำหรับผมเพราะว่าผมมองว่าเล่นเป็นอะไรที่มันแบบตรงข้ามกับความเป็นเรามากๆอย่างเงี้ยมันก็แบบน่าสนใจดีครับ
ครับ ครับ
ใช่
แล้วอาร์มอาร์มเป็นไงสำหรับ
ครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ด้วยความเป็นผมอ่ะคือ
ประสบการณ์ใหม่ด้วย
ใช่ครับประสบการณ์ใหม่แล้วก็ที่จริงแล้วไมค์อ่ะคือค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับตัวผมเลยเพราะว่าคือไมค์ก็มีความขี้เล่นเป็นมีความกวนของไมค์นะครับแล้วก็ซึ่งตัวผมเองก็มีความกวนด้วยเวลาสนิทก็เออเล่นหมดเลย
ครับผม โอ้อันนี้เห็นได้ชัดครับผม
ว่ามันฉีกจาก character ตัวเรา
ใช่ครับก็ถือว่ายังยังใกล้เคียงนะแต่ก็ยังมีไมค์ก็คือแอบแอบจะเล่นได้ดีกว่าไปถือว่าสุดกว่าใช่ครับผมก็จะ
ใช่
soft ลงมาหน่อย แต่ก็ยังมีความที่แบบกวนหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่ในความเป็นไมค์นะครับผมใช่ครับ
ครับ
อย่างคู่เรานะคะ
อ่าก็สำหรับคู่เรานะก็เป็น extern นะครับสำหรับเปอร์หนุ่มวิศวะกับหมอกันนะครับก็มาเจอกันในเรื่องนี้ก็จริงๆเราก็ได้ยินข่าวคราวก่อนที่เราจะถ่ายแล้วล่ะครับว่าสำหรับ extern จะมีความเผ็ดมันหรือว่าความแบบว่าเดือดเลือดอะไรฮะ
เปิดมาก็คือ
ครับผม
เนาะ
ใช่ฮะความแตกต่างระหว่างคู่นี้กับคู่เราก็อย่างเห็นได้ชัดจาก pilot นะครับของ
ใช่ครับ
Doctor's Mine วันนี้ฮะจริง ๆ แล้วอันนี้เป็นน้ำจิ้มเนอะอย่างที่เอ่อพี่เพชรพุ่มกับพ่อเพจของเราได้กล่าวเอาไว้
คือจริงๆ แบบว่าถ้าถ้าจะดูตัวเต็มเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้องรอให้แบบให้ปล่อยออกมารับรองว่าแซ่บกว่านี้แน่นอน
ทางมหาลัยเราใช้ไปไม่กี่ที่เองนะเนี่ยยังขาดอีกหลายที่อยู่นะเนี่ย
เอ้ยอย่าเอ้ย
แต่ว่าจริง
ความแซ่บการันตีหน่อยเท่าไหร่คะให้เต็มร้อย
เออ ถ้า
คือคือถ้าใครได้ดูม่อนพักในในจากซีรีส์
Two Worlds ครับ
ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยจากที่เห็นความแซ่บตรงนั้นแล้วอ่ะผมว่าบอกว่าตรงนั้นอ่ะคือถ้าร้อยตรงนี้คือพันเลยนะ
เออต้องรอชมนะฮะอย่างนี้ ต้องรอชมเลย
ครับผมก็รอชมครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องราวของ Extern นะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นความรักที่ถ้าดูจาก pilot วันนี้แล้ว คนจะเห็นว่ามันจะมี moment แต่ละ moment ในจุดของความแซ่บอะครับที่แตกต่างกัน
อ่า
ใช่ครับก็รอติดตามว่า
เฮ้ยที่สำคัญพวกคุณเป็นคนมีแฟนด้วย
ใช่
เฮ้ยบางคนมีแฟนอยู่แล้
ใช่ครับความรักของเราจะลงเอยยังไงครับ
ว
แล้วทำไมถึงต้องถึงวิศวะอย่างหนุ่มเปอร์อะถึงมาเจอกับหมอกัน
อืม
นะครับ
ติดตามเนาะอย่างคู่เรานะคะ
ครับ
ครับสำหรับเรื่องนี้
อ่า
ก็คือความใหม่
อ่า
จากใหม่แล้วยังแตกต่างอีก
ใช่ครับ
ครับผมผมเนี่ยวิศวะครับเป็นวิศวะที่มาเล่นเป็นหมอ
อ่าใช่ใช่
เออก็เลยเป็นความแบบตื่นเต้นแล้วก็ความแปลกใหม่แล้วก็ต้องปรับตัวเยอะครับ
ใช่
ครั้งแรกด้วยเราเรียนวิศวะอยู่แล้วเหรอคะ
ครั้งแรก
แล้วต้องมาเล่นเป็นหมอ
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยใช่ แล้วก็ได้มาคู่กันครั้งแรกอีก
ค่ะ
หรือว่าร่วมร่วมงานครั้งแรก
ใช่ครับ
เราสานมิตรภาพกันยังไงบ้าง
เออจริง ๆ ก่อนหน้านี้แบบว่ารู้จักกันมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะโทรครับ
ใช่ไม่เป็นปัญหา
ได้ยินได้ยิน
ด้วยความบังเอิญนะเรื่องนี้หรือเป็นพรหมลิขิตนี่ยังไง
เป็นพรหมลิขิตในเรื่อง
ลงเรียกว่าพรหมลิขิตในเรื่อง
ตามครับ
อืมไม่ต้องบอกว่าเขาเอ่อมีการ create ตัวละครขึ้นมาด้วยครับผมสำหรับ
ใช่
เพื่อจะ mix เป็น Doctor's Mine ที่สมบูรณ์แบบใช่ครับนอกจากพวกเราจริงๆยังมีคู่ที่เป็นผู้หญิงกับ แอล จี บี ที ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้น่าติดตามมาก
เพราะว่า pilot เราได้เห็นแล้ว
ใช่ครับอื
ใช่ครับ
ใส่ sapphic เข้ามาด้วย
ใช่ ซึ่งสิ่งนี้ผมมองว่าเออน่าสนใจมาก แล้วก็เหมาะกับยุคสมัยด้วยครับผมใช่
ครับ
ถึงจะย้อนไปคือเล่มนี้จริงๆนิยายทั้งสองเรื่องเนี่ยมันมาตั้งแต่ เจ็ด หรือ หก เจ็ด ปีที่แล้วเลย
ใช่แล้วครับออกมานานมากแล้ว
ใช่ แต่ก็แบบมีการปรับแล้วก็แบบทำให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
ครับ
อย่างซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้
ครับ
แฟนๆจะได้รับชมเมื่อไหร่คะอะไรยังไงบ้าง
อ่า
แน่นอนเลย
จริงๆ
แน่นอนเลย
คือ quarter หนึ่งแน่นอนใช่ครับ
ครับ
ต้นปีหน้า
มาแน่นอน
ใช่ครับ
แต่ว่าในระหว่างทางนะครับผมก็เราไม่หยุดแน่นอน
ใช่มีต่างๆอืม
ของ Doctor's Mine ไม่หยุดแน่นอนก็ฝากคอนเทนต์ไว้ด้วยครับ
ครับ
กับกองทัพโปรดักชันนะครับ ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็ Doctor's Mine ครับ ทุกโซเชียลมีเดียเหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
จะค่อยๆ ปล่อยออกมาเป็นน้ำจิ้มนะครับผมค่อยๆให้ทุกคนได้รับชมรับจิบรับไป
น้ำจิ้มบ้าง appetizer บ้างเสิร์ฟกันไป
แล้วเดี๋ยวมาเจอเมนูจริง
เออเดียวต้นปีหน้าใช่ครับ
ปีหน้า
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายคาดหวังยังไงบ้างเนี่ยเป็นตัวแทนหน่อย
ครับ อ่าลองครับลองครับ
อ่ะ
ค่ะ
โหความคาดหวังก็แน่นอนว่า
ขยับเข้ามาได้นะขยับเข้ามานะฮะ
อ่าแน่นอนว่าความคาดหวังของพวกเรานะครับ ก็ต้องเป็นการที่ซีรีส์เราเป็นที่รู้จัก
ครับ
ผม
อ่าแล้วก็แบบ
ได้การตอบรับที่ดี
ได้การตอบรับที่ดีใช่แล้วก็
ต่างๆ
on ที่ไหนบ้างนะฮะ YouTube
อ่ะตอนนี้มีตอนนี้ตอนนี้นี่มี YouTube แน่นอนครับผม แล้วก็มีที่ช่องเก้า
ฟรีทีวี ครับผม
ใช่ครับ
แน่นอน
มาก
สามศูนย์
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีแพลตฟอร์มด้วย
ครับผม
ใช่เดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าจะเป็นที่ไหนครับผม
ผ่านอะไรครับ
ผ่านกองทัพโปรดักชันครับช่องทางแล้วก็
อ่า
Doctor's Mine ทุก official อ่าโหยปาดเหงื่อเลยอ่าครับ
อ่าครับฝากสุดท้ายนะคะ
อ่าครับ
โอเค
อ้อนแฟนๆให้ให้เราติดตาม
มามา
มาครับผมมาครับ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ฝาก Doctor's Mine นะครับผมหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวของการรวมกันอาของนิยายทั้งสองเล่มนะครับ ระหว่างกาวเกียร์แล้วก็ Extern นะครับผมแล้วยังมี sapphic อื่นๆ แล้วก็เอ่อสิ่งต่างๆที่เรามีการปรับเข้ามาด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็เอ่อแอบคาดหวังเนาะว่าแบบว่ามันจะถูกใจทุกคนครับผม
ครับผม
ครับ
ก็พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับทุกคนฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
ได้
กล้องไหนครับได้ครับ